สนับสนุนโดย AIS 3G บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน GMMZ ณัฐวุฒิสกิจใจจากผงสะบัดลาย
ผมนรตระบินคงคาเพชร รายงานตัวครับผม
พอเจนนี่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานกับพี่ป๋อเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นอย่างที่เขาพูดกันก็คือพี่ป๋อน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากอะค่ะก็คือจริงๆแล้วเจนนี่แทบจะไม่ต้องทำการบ้านเลยอะพี่ป๋อเขาจะแบบว่าคิดให้เราตลอดเวลาแล้วก็ช่วยเจนนี่ด้วยเพราะว่าในละครเรื่องนี้เนี่ยจะมีฉากที่บู๊เยอะแต่เราโชคดีที่พี่ป๋อเนี่ยก็เป็นคนที่เก่งเก่งเรื่องบู๊แอคชั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยสบายใจได้
ไปนู่นไปเร็วไป
ป๋อเขาเป็นนักแสดงที่เก่งนะฮะเขามีรายละเอียดพิเศษ ที่ช่วยผู้กำกับเสริมว่าพี่ครับตรงนี้มันน้อยไปพี่ครับผมขอเล่นตรงจุดเนี้ย ให้มันมากกว่าเดิมได้ไหมพี่ก็ต้องให้เครดิตป๋อว่าป๋อแสดงได้ดีตามที่เราอยากให้เป็นและมากกว่าด้วยซ้ำไป
แล้วเวลาที่เขาเล่นเรื่องเกี่ยวกับความรักเนี่ยโรแมนติกเนี่ยเขาเล่นได้ดีมากๆนะ คือหมายถึงว่าเขาค่อนข้างที่ไม่เล่นมากเกินไปน้อยเกินไป พอดี จริงๆแล้วคนอินเลยฟินกันเลยนะเรื่องนั้นน่ะแล้วก็เป็นคนที่เวลาอยู่ที่กองทุกคนก็สนุกสนานเฮฮา เวลาทำงานกับเขาแล้วมีความสุข
สินใจเปล่งพานิชจากบ่วงรัก
จะได้คิดว่าแม่เป็นใคร จะให้แม่ไปเป็นนักโทษ ติดคุกอยู่กับไอ้พวกโจรพวกฆาตกรอย่างนั้น แม่จะอยู่ได้ยังไง
พี่คิดว่าพี่โชคดีนะครับโชคดีที่มีคุณนกสินใจมาเล่นเป็นตัวละครอังคณาในเรื่องบ่วงรักเพราะว่า คุณนกตีความ แล้วก็ถ่ายทอดความเป็นอังคณาได้อย่างมีมิติแล้วก็มีพลังแล้วก็ น่าประทับใจอย่างที่ผมในบางจังหวะในบางซีนในบางอารมณ์เนี่ยคิดไม่ถึงนะครับ
สำหรับคุณสินใจนี่ก็ร่วมงานกันมาหลายเรื่องแล้วก็เหมือนเคยนะฮะเล่นกับคุณสินใจก็ มาตรฐานเป๊ะไม่มีพลาดนะฮะมาตรฐานสูงแล้วก็ การแสดงคงต้องใช้คำว่าสมบูรณ์แบบ perfect ทุกครั้งที่ร่วมงานทุกครั้งที่ร่วมงาน
คุณเห็นฉันเป็นอะไร ฮะ คุณเห็นฉันเป็นอะไร คิดว่าฉันจะยอมคุณง่ายๆนะ
เขาเป็นตัวจริงอะคำว่าตัวจริงนี่ไม่ได้หมายความว่า แค่เล่นเก่งนะครับเขามีวินัยแล้วเขาก็จริงจังกับสิ่งที่เขาทำเขารักในสิ่งที่เขาทำและเขาคิดว่าจะเกิดและตายกับอาชีพนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยความจริงจังและจริงใจกับ การเป็นนักแสดงเนี่ยเขามีอยู่สูงมากไม่มีวันที่จะหยุดพัฒนาตัวเองเพราะว่า เขาคิดว่าทุกๆวันเป็นการเรียนรู้ซึ่งไม่มีวันหมด ผมคิดว่านั่นคือเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้เขายืนอยู่ได้ตลอดเวลาไม่ว่าจะเวลาผ่านไปแค่ไหนก็ตาม ถ้าจะบอกว่าเป็นนักแสดงคุณภาพไหมผมคิดว่า คำว่าคุณภาพอาจจะน้อยไปสำหรับเธอ
ท่านผู้มีเกียรติครับนักแสดงจากละครชุดสุภาพบุรุษจุฑาเทพ
ผมบอมธนินรับบทเป็นคุณชายราชานนท์ครับ
แต้วณฐพรค่ะ รับบทเป็นเจ้าหญิงสร้อยฟ้าจากเรื่องคุณชายราชานนท์ค่ะ
มินชลิดาค่ะ รับบทเป็นเพียงขวัญจากเรื่องคุณชายรณพีค่ะ
มิวนิษฐาค่ะ รับบทเป็นหม่อมเจ้าหญิงวรรณสาอรุณรัตน์จากเรื่องคุณชายประวันรุตค่ะ
เอสเธอร์ค่ะ รับบทเป็นหม่อมหลวงวิไลลำพาค่ะ จากเรื่องคุณชายรณพี วันนี้พวกเราออกจากวังจุฑาเทพ เพื่อประกาศรางวัลรายการวาไรตี้ยอดเยี่ยมค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ และรายการที่ถูกเสนอเข้าชิงมีดังต่อไปนี้ค่ะ
กระบี่มือหนึ่งจากสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7กิ๊กดูสงครามเพลงจากสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7คริสเดลิเวอรี่จากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5คุณพระช่วยจากโมเดิร์นไนน์ทีวี ที่นี่หมอชิดจากสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7
ครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราชรางวัลวาไรตี้ยอดเยี่ยม ได้แก่ รายการคุณพระช่วยจากบริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนครับ
ค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะทาง Modern Night TV นะคะแล้วก็ คนดูทุกท่านนะคะ รางวัลนี้เป็นกำลังใจที่ดีสำหรับทีมงานนะคะแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านผู้มีเกียรติครับนักแสดงจากละครยมบาลเจ้าขาคุณรังสีโรจน์พันเพ็ง
สวัสดีครับผมเอกรังสีโรจน์นะครับขออนุญาตครับ ครับผมรายการหนึ่งนะครับที่สร้างความประทับใจให้กับคนทั้งประเทศได้โดยการ เชิญเอา คนคนหนึ่งนะฮะหรือว่าคนกลุ่มหนึ่งมาพูดคุยในรายการนะฮะล้วงลึกถึงชีวิตและก็ความน่าสนใจของเขาแน่นอนนะฮะผมกำลังพูดถึงรางวัลทอล์กโชว์ยอดเยี่ยมนะครับผมซึ่งมีรายชื่อผู้ชิงรางวัลดังต่อไปนี้ครับ
เจาะใจจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 วูดดี้เกิดมาคุยจากโมเดิร์นไนน์ทีวี วันนี้ที่รอคอย จากโมเดิร์นไนน์ทีวี
ครับผมผู้ได้รับรางวัลนาฏราชยอดเยี่ยมนะครับได้แก่รายการ เจาะใจครับ บริษัท JSL Global Media จำกัดนะฮะทางช่อง 5 ครับ
ต้องขอขอบคุณทางช่อง 5 อย่างมากนะครับ รายการเจาะใจ 22 ปีแล้วนะครับ การที่รายการหนึ่งอยู่มาได้ขนาดนี้ทีมงานทำงานหนักมากครับ การได้รับรางวัลที่มีคุณค่าอย่างนี้จะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับทีมงาน ขอขอบคุณครับ
และสำหรับตอนนี้นะคะเป็นช่วงของการมอบรางวัลเกียรติยศค่ะ ซึ่งเป็นการมอบรางวัลให้กับผู้ที่สร้างคุณประโยชน์ให้กับวงการวิทยุและโทรทัศน์ของประเทศไทยค่ะ
ใช่นะครับและในปีนี้นะฮะมีผู้ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศนะฮะด้วยกันถึง2ท่านนะครับนั่นคือรางวัลเกียรติยศนะฮะทางด้านโทรทัศน์และวิทยุครับ
โดยช่วงนี้นะคะขออนุญาตประกาศรางวัลเกียรติยศทางด้านวิทยุก่อนค่ะ
ครับ
และผู้ที่ได้รับรางวัลเธอเป็นเจ้าของเพลงเพลงนี้ค่ะ
เสียงรถ
ด่วนขบวนสุดท้ายแววดังฟังแล้วใจหาย หัวใจน้องนี้แทบขาดพี่จะ ลาแล้ว น้องแก้วต้องจำนิรา ดังถูกสายฟ้าฟาดหัวใจน้องจะขาดแล้ว น้ำตาหลั่งรินรดหยดซ้ำอาบนองสองพรางชุ่มช่ำเออล้นท่วมท้นดวงแก้ว หัวใจสั่นหิว เมื่อต้องลมชิวพัดแผ่ว เสียงบูดร้อนดังแวว ฟังแล้วจะขาดใจ
เมื่อพูดถึงนักร้องหญิงที่มีเสียงหวานไพเราะทรงพลัง มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว และมีผลงานเพลงที่โด่งดังเป็นพลุแตกนับพันเพลง ชื่อของผ่องศรีวรนุชจะผุดขึ้นในหัวใจของแฟนเพลงทุกคน เธอถูกยกให้เป็นราชินีเพลงลูกทุ่งตลอดกาลและกลายเป็นหนึ่งในตำนานของวงการเพลงเมืองไทย ด้วยผลงานเพลงนับไม่ถ้วน และการันตีด้วยรางวัลเกียรติยศมากมาย จนเธอถึงกับลั่นวาจาไว้ว่าจะไม่ขอรับรางวัลใดๆอีก เพื่อหลีกทางให้กับศิลปินรุ่นหลัง
ผมรู้จักคุณผ่องศรีวรนุชมานานมากนะอย่างหนึ่งที่ตรงกันคือคุณผ่องศรีเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาเกิดมาเพื่อเป็นนักร้องจริงๆและอีกอย่างหนึ่งเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือ คนอื่น
เป็นคนเสียงดีมากเป็นคนเสียงดีจริงๆแล้วเกิดมาเพื่อเป็นนักร้อง
ร้องเพลงเศร้าเพลงอะไรก็แล้วแต่อารมณ์ตรงนั้นท่านเขาเรียกว่าตีบทแตก
ผมถือว่าผ่องศรีนี่เป็นแม่ย่านางของวงการเพลงลูกทุ่งนักร้องชายใครไหนร้องเพลงอะไรก็ออกมาทำแผ่นเสียงอยากจะให้เพลงนั้นดังต้องจ้างผ่องศรีมาร้องแก้แล้วก็ดังแทบทุกเพลงแล้วก็ขายแผ่นเสียงดีด้วย
และในปัจจุบันเธอยังคงอยู่ในแวดวงเสียงเพลงกับการเป็นผู้จัดรายการวิทยุเพื่ออนุรักษ์เพลงลูกทุ่งให้ยังคงอยู่และให้คนรุ่นหลังได้ฟัง
พอบอกว่าเป็นรางวัลของทางด้านวิทยุ ผมก็ว่าสมควรเพราะว่าผ่องศรีได้จัดรายการวิทยุมานานก็จัดมาจนเท่าทุกวันนี้เพลงรุ่นพวกเราถ้าเราไม่จัดก็ไม่รู้ใครจะมาจัดให้ฟังใช่ไหมฮะ
ผมเองในใจผมด้วยซ้ำไปว่ายกย่องเขาเป็นราชินีลูกทุ่งเลย
เป็นที่ยอมรับกันแล้วว่ายุคนั้นไม่มีใครเหนือผ่องศรีคำว่าราชินีถึงจะมา
และนี่คือปูชนียบุคคลที่จะถูกจารึกชื่อเอาไว้ในวงการเพลงและวงการวิทยุของเมืองไทยและจารึกไว้ในหัวใจของแฟนเพลงตลอดไป ผ่องศรีวรนุช
ขอเชิญคุณจำนันสิริตันนะครับนายกสมาพันธ์สมาคมวิชาชีพวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์นะครับขึ้นมอบรางวัลให้กับคุณผ่องศรีวรนุชครับ
เพียงแค่ชื่อคุณผ่องศรีวรนุชนะคะก็การันตีถึงความยิ่งใหญ่แบบไม่มีใครเทียบเทียมได้แล้วค่ะ โอกาสต่อไปนะคะ
ขอขอบคุณก่อนนะ
ขอขอบคุณมากๆกับผู้ที่ถ่ายทอดความยิ่งใหญ่ให้กับเรานะคะน้องนนท์คุณธนนท์จาก The Voice ค่ะ
และช่วงนี้นะครับเราจะพักการมอบรางวัลเกียรติยศนะครับเพื่อมาประกาศรางวัลกันต่อนะครับท่านผู้มีเกียรติครับสองผู้ประกาศนะฮะข่าวจากครอบครัวข่าว3นะครับคุณพิชยทันจันพุทธและคุณภาสิทธิ์อภิญญาวาส
สวัสดีค่ะไบรท์ค่ะ
สวัสดีครับไก่ครับ
มาวันนี้เราได้รับเกียรติมาเป็นพิธีกรบนเวทีนาฏราชนี่ต้องบอกว่าตื่นเต้นยิ่งกว่าอ่านข่าวอีกนะคะอยู่บนเวทีก็ตื่นเต้นอยู่ข้างล่างก็นั่งลุ้น
ใช่ครับก็แสดงความยินดีแล้วกันนะครับกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลนะครับโดยเฉพาะโต๊ะนั้นนะครับสายข่าวช่อง3นะครับวิทยุและโทรทัศน์เลยนะครับสงสัยฉลองกันถึงเช้านะครับแต่วันนี้เราสองคนก็มาทำหน้าที่เป็นผู้ประกาศอีกหนึ่งรางวัลครับ
นั่นก็คือรางวัลพิธีกรยอดเยี่ยมนะคะต้องบอกว่าปีนี้รายชื่อผู้เข้าชิงมีแต่พิธีกรชายทั้งนั้นเลย
ถือว่าเป็นปีที่ชายล้วนนะครับแต่ว่าแต่ละท่านก็มีความโดดเด่นที่แตกต่างกันไปนะครับเราไปดูกันครับคุณผู้ชมและแขกผู้มีเกียรติที่นี่นะครับใครที่เป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนี้บ้างเชิญครับ
ชาคริตแย้มนามจากเชฟกระทะเหล็กประเทศไทย
มั่นใจไหมว่าของเราเนี่ยสู้ของเขาได้
เต็ม110เลยครับ
ปัญญานิรันดร์กุลจากชิงร้อยชิงล้านซันชายเดย์
คือมันจะเหวี่ยงต่อเนื่องมา มันจะเปลี่ยนทิศยาก
สัญญาคุณากรจากเจาะใจ
ถ้าเป็นกองโจรจริงมันต้องเสร็จภายในเวลาอันสั้นเพื่อที่เขาจะไม่รู้ว่าใครทำ
สัญญาคุณากรจากที่นี่หมอชิด
ที่นี่เป็นจังหวัดที่มีศิลปินเยอะที่สุดในประเทศไทย
วุฒิธรมิลินทจินดา
ระหว่างที่ตบตีหรือแม้กระทั่งคิดในใจว่าแม่อยู่เนี่ยในใจรู้ไหมว่านี่คือแม่เรานะ
รู้ค่ะ
เอาละครับ แกะซองกันก่อน
ตื่นเต้นมาก
และสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราชในปีนี้สาขาพิธีกรยอดเยี่ยมได้แก่ คุณสัญญาคุณากรจากรายการเจาะใจครับบริษัท JSL Global Media จำกัดนะครับออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 ครับ
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยนะครับ
วันนี้คุณสัญญาติดภารกิจนะครับแต่ก็ได้บอกว่าถ้าได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ก็ขอให้ ทางรายการของเจาะใจเป็นผู้ขึ้นมารับรางวัลแทนนะครับก็ขอขอบคุณแล้วก็เชื่อว่าคุณสัญญาคงจะดีใจแล้วก็คงจะเต็มใจทำหน้าที่พิธีกรให้ดียิ่งขึ้นต่อไปขอบคุณครับ
ท่านผู้มีเกียรติครับคุณยุคทรงไพศาลคุณภาคินคำวิไลศักดิ์และคุณคิรติมหาพฤกษ์พงศ์
สวัสดีครับผมโตโน่จากซิทคอมลูกพี่ลูกน้องครับ
สวัสดีค่ะยิปซีจากซิทคอมเฮงเฮงค่ะ
สวัสดีครับสนจากซิทคอมเป็นต่อขั้นเทพครับ
ค่ะต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นการมอบรางวัลละครชุดยอดเยี่ยมนะคะซึ่งหลายคนก็อาจจะสงสัยว่าละครชุดคืออะไรนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะขออนุญาตให้คนหล่อเป็นคนอธิบายแล้วกันค่ะ
ครับ คือว่าละครชุดเนี่ยจะเข้าใจไม่ยากนะครับ
หมายถึงพี่สนค่ะพี่สน
ละครชุดนะครับเป็นละครที่มีมาเป็นช่วงเวลาหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นหลายเดือนหรือว่าหลายๆปีนะครับซึ่งละครชุดเนี่ยก็มีหลายรูปแบบนะครับทั้งแนวตลกแนวโรแมนติกหรือว่าแนวผีก็ได้ครับ
นอกจากคุณจะหล่อแล้วข้อมูลคุณยังเป๊ะอีกครับคุณสนครับ
ตบมือค่ะ
สุดยอดมากครับผม
ขอบคุณครับ
รายชื่อละครชุดที่เข้าชิงรางวัลนาฏราชมีดังต่อไปนี้ครับ
น้องใหม่ไร้บริสุทธิ์จากไทยทีวีสีช่อง 3
ใจเย็นๆนะคะ
บันทึกกรรมจากไทยทีวีสีช่อง 3 สื่อรักสัมผัสหัวใจจากไทยทีวีสีช่อง 3
แล้วมาบีบคอผมเลย
หลวงตามหาชนจากไทยทีวีสีช่อง 3
จำไว้นะ
และละครชุดที่ได้รางวัลนาฏราช ได้แก่ บันทึกกรรมครับผม
ก็ขอขอบคุณช่อง 3 มากๆนะครับ ที่ให้โอกาสผมได้ผลิตรายการบันทึกกรรมนะครับ แล้วก็ขอร่วมแชร์รางวัลนี้กับทีมงานทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมกับบันทึกกรรมนะครับ ขอบพระคุณครับ
นวัฒน์ คุณรัตนรักษ์จากดอกโศก
คุณก็รู้ ว่าผม ไม่เคย แม้แต่จะคิด จะเอาคุณเป็นเมีย
ในมุมมองผมเนี่ยผมรู้สึกว่าบทอัศนัยเนี่ยมันคือคนที่มีแฟนเป็นเด็กอะ ผู้ใหญ่ที่มีแฟนเป็นเด็กอย่างไรเสีย มันถูกมองได้ง่าย ๆ ว่าเฮ้ยคุณหลอกเด็กถ้ามันสื่อสารไม่ดี แต่พี่ป้องทำได้แต่พี่ป้องสื่อสารสิ่งนั้นออกมาได้โดยที่ทำให้เรารู้สึกเข้าใจได้ว่า เฮ้ยมันก็มีอะคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่ามันหายากในการเล่นลูกละเอียดเล่นภายในแบบนี้
คุณนายจะไม่ยอมให้ใคร มาแย่งดอกโศก เอาตัวดอกโศกไปจากคุณนาย เป็นเรื่องที่คุณนายยอมไม่ได้ ยอมไม่ได้จริงๆ
เขามีพลังจริงๆนะพลังจากข้างในส่งมาทำให้เราคล้อยตามทำให้เราเชื่อได้อะ
ผมรู้สึกว่าป้องตั้งใจมากตั้งใจที่จะสื่อสารในบทอัศนัยตั้งใจที่จะแบบทำกันบ้านป้องอยู่ในวงการนี้มานานป้องพัฒนาตัวเองจากที่เราเคยเห็นเล่นเลือดหงส์จนวันหนึ่งเขากลายเป็น ใช้คำว่าซุปเปอร์สตาร์ก็ได้ ใช้คำว่านักแสดงแถวหน้าก็ได้สำหรับเมืองไทยแล้วก็ดังไปถึงไหนตอนไหนผมว่าเขาปักธงแล้วอะว่าเขาจะอยู่กับอาชีพนี้ เพราะว่าเขาชอบการแสดงเขารักการแสดง
ศิรพันธ์วัฒนจินดาจากบ่วง
ตอนมีชีวิตอยู่ มึงเป็นนายกูแต่ความตายมันยุติธรรมจะสูงต่ำรวยจน สุดท้ายทุกคนต้องตายเป็นผีเท่าๆกัน
ภูมิใจอะที่ได้ทำงานด้วยกับนุ่นเพราะเรารู้สึกว่า นุ่นเป็นนักแสดงที่มีฝีมือมันผู้หญิงคนนี้เขามีพลังเยอะอะ
เป็นนักแสดงที่เวลาเล่นด้วยแล้วต้องทำสมาธิอย่างมากเขาเป็นคนที่พร้อมตลอดเวลาเป็นคนที่เล่นจริงและเป็นคนที่เล่นเต็มทุกครั้งไม่ว่าจะเป็น take 1 take 2 take 3ยันแม้กระทั่งแบบว่าเป็น10 take ก็เล่นแบบว่าไม่มีต่ำลงเลยมีแต่เพิ่มไม่รู้ว่ายิ่งเล่นยิ่งเพิ่มไปยังไงก็ไม่รู้แต่เราแบบ เฮ้ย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 
และที่สำคัญ หน้ากูหนากว่ามึง หนาพอที่จะแย่งผัวลูกมึงไง
เป็นเด็กที่ตั้งใจทำงานแล้วก็มีความอดทนสูง แล้วการเล่นของเขา inner ของเขาเนี่ยพี่ว่าเด็กรุ่นใหม่ที่เล่นได้อย่างน้องนุ่นเนี่ยเก่งมาก คือเขาเล่นเนี่ยเขาเล่นทั้งตัว คือเขาเล่นมาจากข้างในไง
ครั้งหนึ่งที่เรากำลังถ่ายอยู่แล้วเป็นซีนที่ไม่มี dialogue เงียบมากแต่ได้ยินเสียงตึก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 เสียงอะไรวะแต่ในหูฟังของเรามันตึกตึกตึกปรากฏว่าเช็คไปเช็คมาเป็นเสียงหัวใจ นุ่นให้เบาๆลงบ้างได้ไหม <laughs> คือเขาเล่นทั้งที่เขาไม่ได้มี dialogue แต่เขาเล่นตลอดเวลาใช่มันเป็นอารมณ์เราก็เลยรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้ใช้ใจเล่นว่ะ
อีออกใจมึงออกไป